สวัสดีครับตอนนี้เขาอยู่ที่ร้านลาบเป็ดแซ่บดีครับตอนนี้ถนน อิหยังก็ฮึ อันนี้ทางไป อบจครับอบจ Khon Kaen เนาะ อันนี้ถนนอิหยังเดี๋ยวไปถามแม่ครับ This is our โอ้ลืมใส่นาฬิกามาอีก our lunch I just order crispy pork แม่อันนี้ถนนนี่ยังเขาเอิญ ถนนอันนี้ถนนนี่ยัง
ถนนกลางเมืองค่ะ
โอ้กลางเมืองเนาะ
ผ่านจากศาลากลางมา เนี่ย
อ้ายสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาถ่ายไปให้หมู่เบิ่งเลยเด้อเพิ่นจะได้ตามมากินนะ
จ้าจ้า
สั่งอิหยังเกาะกะเพราหมูกรอบติ
จะส่งไลน์หาหมู ดูกะเพราจะได้กะเพราหมูกรอบกับต้มเป็ดค่ะ
ครับกับต้มเป็ด
ค่ะ
ผม ลาดเขาไอ้
ต้มเป็ดค่ะต้มเป็ดต้มใส่ถ้วย
ครับครับโอ้ยกับบ่ปานนั้น
กะเพราหมูกรอบค่ะข้าวค่ะกะเพราหมูกรอบนะคะ เอารสชาติเอาพอดีเผ็ดพอดีค่ะ
ครับเอาแซ่บแล้วครับ เอาเผ็ดเลยก็ได้ครับยังซวง
เนาะ มาจากไหนอ่ะ
บ้านหนองใหญ่นี่ครับ
ของไง
ครับ
ซึ่งเรา
บ่ครับเอา
ไม่ค่ะ
บ่ใครเอาธรรมดา เปิดมาโดนบ่ล่ะแม่อยู่นี่
เออไอ้ผู้กำกับนี่ค่ะเป็นเจ้าของค่ะคุยกับผู้กำกับ
จักเดือนแล้วครับพ่อเปิดมา
ผู้กำกับเป็นไม่ยิ่งผู้กำกับกองตำรวจ
อ๋อ
หลายเดือนแล้วเด้อล่ะ
ขายดีบ่
ครับเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเนาะ
ครับ
ขอชมเลยนะพี่นะ นี่ต้มเป็ด อันนี้ทำเองใหม่ทุกวันนะพี่
ครับ
หมูกรอบเป็นแซ่บไปเลย ก็คือว่าเป็นกะเพราคือใส่ขนาด
กะเพราบ่
ได้ยินว่าคะน้าหมูกรอบ เป็นกะเพราเลยค่ะ
กะเพราครับผัดกะเพรา
กะเพราขอโทษด้วยค่ะ
อันไหนแซ่บกว่ากันละไอ้กะเพราคือขนาด
แล้วแต่ละคนมัก
ครับ
บางคนก็บ่มักคะน้าเนาะ
มากกะเพรา
คนมักกะเพรา
เห็ดมาอย่างไรเนาะ เอาเดี๋ยวแล้ว ต้มเป็ดนี่ต้องถ่าดนจังหน่อยมันบ่ไอ้ โอ้ นี่ชุดอะไรชุดอาชีวะอ๋อเขาให้ใส่ทุกวันไหนอะ
ทุกวันอังคารค่ะ
วันนี้วันอังคารพอดี
ค่ะวันนี้
มาแล้วครับผัดกะเพราหมูกรอบครับ ขอบคุณครับ ข้าวต้มเป็ดครับนี่ครับเป็น spicy duck soup กับ spicy duck soup duck neck duck knuckle drumstick lemongrass shallot lime leaf basil chili galanga ginger Taste ครับ taste run ครับ อยู่นี่เขาจะใส่นี่ด้วย onion and green chili อร่อย so good อร่อย So good. It's spicy. เดี๋ยวสามขาในรถดีกว่า อร่อยครับ อร่อยครับ Very good duck soup. อร่อยครับ Crispy pork very good. 40 บาทเองครับ ข้าวจานหนึ่งครับ It's $1 each. This is maybe $2 $2. นี่ครับ น่ากินไหม So good. How about duck? Not sticky. นะครับ ที่เหลือมันเป็น onion and green chili. สุดยอด อร่อย Love it. ลาบเป็ด Duck neck. ลื่น Tender. อร่อย เอาคะน้าหมูกรอบจาน I just order more crispy pork with Chinese kale. So good. I love this soup. It's tender, not sticky. Very, very good. ก็ลืมถ่ายรูป เดี๋ยวรอคะน้าหมูกรอบแป๊บหนึ่งครับ Waiting for คะน้าหมูกรอบ or Chinese kale. ขอบคุณหลายๆครับครับ
ขอบคุณค่ะ จะเอาช้อนไหมบ่จ๊ะ
กับบ่เป็นหยังครับอันเก่าได้ครับ นี่ครับ นี่เป็น Chinese kale ครับ with crispy pork. I'm sweating now. It's hot and spicy with the soup, and also the Thailand weather is hot. So good.
For คะน้าหมูกรอบ it's not too spicy, it's sweet. Sweet with kale, I think. Crispy with the kale. Oh, this is the best part. I love it. แซ่บหลายครับสุดยอดครับ แนะนำครับ ครัวแซ่บดีนะ ถนนกลางเมืองครับ จังหวัด Khon Kaen ครับ ใกล้ใกล้อบจ.อร่อยครับ อร่อยมาก So good. ว้าวโอ้ว้าว Hot and spicy. Recommend ครับ Duck soup ต้มเป็ด In Thailand ต้มเป็ด Recommended.
อร่อยครับ ชอบ ผักคะน้ามันกรอบดี ผมชอบกินต้นอ่อนๆมันกรอบๆ I said I like Chinese kale because it's crispy. This is the green one, the most crispy one, crispy part. น้องเก็บตังค์หน่อยครับ มีของหวานไหม มีของหวานมาแม่
ไอศครีมค่ะ
อ๋อ
ไอศครีม
เป็นแทงบ่ บ่มีลอดช่องบ่แม่
ไม่ใช่ไอติมมันลอดช่องไอติม
เอากล้วยบ่มีบ่
แต่เปิดว่าไม่จ้ามีไอติมปังไอติมได้ไหม
ฮ้อนฮ้อนไหม อ๋อฮ้อน
ก็มีมันเย็นอ่ะขนมปังไอติมเอาไหม ปังไอติม
เก็บตังค์เลยก็ได้ครับเท่าไหร่ โอ้แซ่บหลาย
ฮะ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
สมชื่อร้านแซ่บดีว่าซั่นว่ะ
น้ำไม่คิด
เป็นเท่าไหร่เอ่ย ไม่มีตังค์ให้ไหม
ไม่ได้
จ่ายให้พี่ได้ไหม ทำไมอ่ะ
หนูก็ไม่มีตังค์
<laughs> บอกแต่ยังตัวเดี๋ยว Just kidding. I have no money. She said she doesn't have any money too.
พี่เป็นคนที่ไหนคะ
คนบ้านหนองใหญ่
วัดหนองไง
เอออยู่ใกล้ๆอาชีวะนี่คือไม่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่พี่
หนูมาฝึกงานอยู่เนี่ยค่ะภาคสี่เนี่ยค่ะหนูก็เลยมาทำงานอยู่นี่ตอนว่างตอนพัก
แล้ว เพิ่นให้เงินบ่บัด
ค่ะ
ให้เงินอยู่ อยู่ปีไหนแล้วอายุเท่าไหร่แล้วนี่
อายุ18ค่ะ
18
ปี3ปวช
ปีหน้าก็จบแล้วเนาะ
ค่ะ เห็นพี่เว้าภาษาต่างประเทศนะคือเก่งแท้
อ๋อ ก็ไอเฮ็ดกินเที่ยวกินเที่ยวแบบว่าแต่ว่าเฮ็ดให้ฝรั่งเบิ่งนำ
อ๋อกินเที่ยวให้ฝรั่งดูด้วย
เออคือเฮาเป็นคน Khon Kaen เฮาก็เว้า อันเว้า ภาษาบ้านเฮาได้อยู่แล้วนะแต่วันนี้คันเฮาเว้าแต่ภาษาอันนี้
ค่ะ
ฝรั่งมันสิเข้าใจบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะเนาะ
ค่ะ อ๋อพี่มีเพื่อนเป็นฝรั่งเหรอ
เออเอาบ่ล่ะเอาจักคนบ่
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
<laughs>
อ๋อค่ะ
อ่าไม่อันนี้ทิปให้ไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ขอบใจมากนะเอ้ยแล้วไงไป
ค่ะ
กดไลค์เพจพี่นี่ก็ได้ถ้าจะเข้าไปดู
อ๋อ อันนี้คือแบบของพี่เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
Facebook กับ YouTube นะ
โอเคค่ะ
จำได้เหรอเอาโทรศัพท์มาจดดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เออ
เป็นอะไรกัน
นี่เดี๋ยวแม่เอาดีให้น้องเพิ่นพาไปกดเบิ้งว่าผมถ่ายรูปแล้วก็สิเอาลงเพจ ใน Khon Kaen แซ่บมันบ่เออ
ฮักเซีย ฮักเซียฮักเซียของ
พี่อยู่บ้านดงไงอยู่บ้านนี่ยังก่อน
หนองใหญ่
โอ้น้องไงโอ้ยน้องไงใกล้ๆกันนี่
เดี๋ยวยืมแว่น
อยู่หลังอาชีวะนั่นล่ะ
อ้าวพี่เขียน
พูดหอนเถอะวะ อาชีวะก็ไกลไปจังน้อยมันกับบัณฑิตเอเชียเนาะ
ค่ะ
บัณฑิตเอเชียแล้วก็หนองใหญ่แล้วบัดนี้
ค่ะใกล้ๆกันนี่
พักอยู่หม่องนั้นบ่
ไม่ค่ะหนูไปกลับค่ะ
ไปกลับใส่
บ้านชมยืนค่ะ
สารคามเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเขตสารคามนี่
หนูขี่รถไอ
มอไซค์
ไม่ค่ะรถสีชมพูน่ะรถโดยสารสีชมพู
เว็บของฮักเซียคอม อ๋อ โอเค
เอาโทรศัพท์มาผมกดให้ มีโทรศัพท์บ่
มีอยู่บ่เป็นหยังบ่ได้ว่าหยังบ่ได้ว่าหยัง
สิกดให้
บ่อยู่กับวงการอาหารเหมือนกันว่าเป็นหยังอะ
บ่
ของฮักซักเซีย พอ บ่มีหยัง
ลืมถ่ายรูปหน้าร้าน
A1 เชฟโรเลตเชฟโรเลต A1 คือ A1 area ยังรู้จัก area ปะ A1
ไปเด้อพ่อเด้อ ครับ ใส่เบอร์3คุณไหม มีตามออกมาดูไหม เอ้า ยังอยู่อ่ะอ๋อ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามแหม